สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับอ่าสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับและยอดไลค์น้อยอยู่แล้วนะครับและอยากที่จะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่อยากจะดันโพสต์นะครับให้ขึ้นฟีดนะครับก็สามารถที่จะทำตามผมได้เลยนะครับอาจจะจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาที่หน้าเว็บไซต์ เอ ดับเบิลยู เอ็ม Panel ตรงนี้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์นะครับไว้ที่ใต้ลิงก์เอ้ยไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์นะครับหรือว่าคัดลอกลิงก์มา search แบบผมได้เลยเนาะอ่าโอเคครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาที่ด้านขวามือบนนะครับจะมีคำว่าสมัครใช้งานเนาะให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ อ่าตรงนี้ครับก็จะมีข้อมูลให้เราใส่ครับเป็นการสมัครใช้งานนะครับตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำอ่าหรือว่าสำหรับใครที่สมัครสมาชิกกันเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้เราเข้าสู่ระบบกันไปเลยนะครับ อาทีนี้หลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์ครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายกันเลยเนาะอ่าก็ได้คุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับอ่าที่ครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับเราเริ่มอ่าให้เราเริ่มมาที่หมวดหมู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าตรงหมวดหมู่เขาจะมีแพลตฟอร์มแล้วก็จะมีหัวข้อให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้งานกันเยอะแยะมากมายเนาะอ่าก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับเลื่อนมาที่แพลตฟอร์ม Instagram ด้านล่างครับให้เราเลือกอ่าเลยเนาะอ่า Instagram ก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาเลือกหัวข้อก็คือเป็นหัวข้อถูกใจเห็นไหมครับเห็นไหมถูกใจรับประกันสามสิบวันตรงนี้ครับให้เรากดเลือกกันไปเลยเนาะอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องบริการครับตรงช่องบริการคุณผู้ชมก็มาเลือกบริการตัวแรกกันได้เลยครับตัวแรกตัวนี้เนาะอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องคำอธิบายครับตรงช่องคำอธิบายเขาจะมีการเขียนแจ้งเตือนและการเขียนข้อมูลไว้ให้คุณผู้ชมตรงหมายเหตุตรงนี้กันด้วยครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาแวะดูมาแวะอ่านกันด้วยนะครับอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์ครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าโพสต์แล้วครับแล้ว copy ลิงก์โพสต์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องจำนวนครับช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มครับจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะอ่าแล้วก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มกันได้เลยครับผมจะใส่สักหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องเวลาอ่าช่องช่องค่าใช้จ่ายครับตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่อะไรครับเพราะว่าเขาจะคำนวณมาให้เราเรียบร้อยเนาะหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วครับแล้วกดส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าทีนี้หลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าทีนี้ครับตรงนี้ก็จะมีข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับอ่าทีนี้สำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมมารอสักครู่ในการดำเนินการนะครับอ่าก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการเดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเรานะครับว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าครับแล้วก็เอาไปเช็คข้อมูลต่างๆเนาะอ่าตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อไว้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นการใส่ลิงก์อ่าใส่ลิงก์โพสต์ของคุณผู้ชมไว้เนาะอ่าส่วนนี้จะเป็นวันที่แล้วก็เวลาที่คุณผู้ชมสั่งซื้อบริการไว้นะครับส่วนด้านหน้าก็จะมีหมายเลขคำสั่งซื้อที่คุณผู้ชมสั่งซื้อบริการไว้ด้วยนะครับอ่าส่วนด้านขวาก็จะมีสถานะของเว็บไซต์บอกอยู่เนาะว่าตอนนี้เว็บไซต์มันอยู่ในช่วงอะไรนะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนูต่อไปก็คือมาที่เมนูเติมเงินกันเลยเนาะ อ่าเมนูเติมเงินครับจะมีตอนนี้ครับไม่มีช่องทางให้คุณผู้ชมเลือกใช้งานก็แค่ช่องทางเดียวนะครับตอนนี้ก็ทางเว็บไซต์เขาก็ ยังไม่อัปเดตช่องทางอื่นๆมาครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมรอจนกว่าทางเว็บไซต์เขาจะอัปเดตทางเติมเงินทางช่องทางอื่นๆมาด้วยเนาะอ่ะตรงนี้ก็จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินด้านล่างนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดจ่ายตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าครับด้านล่างสุดก็จะมีประวัติการเติมเงินให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมครับกลับมาที่หน้าอ่าให้เรากลับมาที่หน้าโพสต์หน่อยนะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์ของเราขึ้นหรือยังเนาะอ่าตอนนี้ครับมียอดไลค์อยู่ทั้งหมดเก้ายอดไลค์นะครับเดี๋ยวเราลอง refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์ขึ้นหรือยังนะ อ่าตอนนี้ครับยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับยอดที่ขึ้นมาก็คือหนึ่งร้อยเก้ายอดไลค์เลยนะครับอ่าโอเคครับสำหรับใครที่ปั๊มยอดไลค์ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมครับให้เรามาที่เมนูบริการเนาะ อ่าเมนูบริการครับก็คือจะเป็นเมนูอ่าตัวนี้ก็คือจะเป็นบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์ครับที่เขามีตอนนี้เนาะเห็นไหมเขาจะมีหลายตัวบริการเยอะแยะมากมายครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลื่อนมาหามาดูกันได้เนาะอ่าด้านขวาจะมีคำอธิบายให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับสามารถก็สามารถที่กดดูตรงนี้ได้เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยว่าคุณผู้ชมครับเพื่อความสะดวกครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมากดค้นหาตรงนี้ได้เลยเนาะอ่า โอเคครับเดี๋ยวคุณผู้ชมครับให้กลับมาที่เมนูเมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับ อ่าขออภัยครับอ่าเลื่อนไปทางขวามือด้านขวามือจะมีประกาศการข่าวอ่าประกาศข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะครับเห็นไหมทางเว็บไซต์เขาเวลาเขาอัปเดตอะไรเขาจะมีการเขียนไว้ตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็มาไว้ดูกันด้วยนะครับเผื่อว่าเผื่อทางช่องทางเติมเงินเขาเพิ่มขึ้นมาจะได้เรียนอาจะได้รู้ก่อนเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่ด้านขวาล่างครับด้านขวาล่างจะมีรูปลายตรงนี้อยู่นะครับก็คือถ้าคุณผู้ชมครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์ครับก็สามารถที่จะใช้เมอ่าใช้ช่องทางนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเนาะช่องทางไลน์นะครับเห็นไหมจะสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code เพื่อ add ได้เลยครับหรือว่ากดที่ลิงก์ตรงนี้ก็ได้เนาะอ่าโอเคครับวันนี้ครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์ครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ